ตรงนี้คือบ้านเห็ดอีกาโน่นะครับเป็นวิวที่เราสามารถเข้ามาชมได้ นี่นะครับจะมีจุดถ่ายรูปสวยนะครับบ้านเห็ดอีกาโน่แล้วก็ข้างล่างนี่จะมองไปเป็น วิวด้านล่างนะครับ มันอยู่ทางเขายายเที่ยงใต้นะ โซนนี้ก็จะมีบ้านพักมี แคมป์มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เห็ดอีกาโน่นะครับ ใครยังไม่มาก็มาลองมาเที่ยวตรงนี้ได้นะครับ เป็นจุดถ่ายรูป เป็นโซนแบบนี้ แล้วตรงนี้คือชั้นดาดฟ้านะครับ สามารถมองเห็นวิวได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา ในช่วงเช้านี้แดดกำลังสูงแล้วก็ช่วงเย็นๆพระอาทิตย์กำลังตกดินมามาเที่ยวมาชมได้นะ วิวนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับมาเลย